ล็อคไว้แน่นๆ ป้องกันขโมย ด้วยกุญแจไซเรน AL หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยิ่งงัดยิ่งร้องครับ เสียงดังถึง หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล ความปลอดภัยสำหรับบ้านและทรัพย์สินของคุณครับ แนะนำเลยครับที่ท่านเห็นนี่ก็คืออากุญแจ ไซเรนนะครับ AL หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยิ่งงัดยิ่งร้องนะครับ หากคุณกำลังมองหา ตัวช่วยที่จะให้ความปลอดภัยสูงสุดสำหรับบ้านของคุณนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ด้วยจักรยานด้วย แล้วก็ประตูรั้วของคุณด้วยนะฮะเราขอแนะนำเลยครับ นี่คือกุญแจไซเรน AL หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ กุญแจกันขโมยที่ไม่เพียงแค่ล็อกแน่นหนา แต่ยังมีเสียงเตือน สุดดังที่ หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล ยิ่งงัดยิ่งร้องนะครับ มาดูคุณสมบัติเด่นกันนะครับ ระบบไซเรนแจ้งเตือนเมื่อถูกงัดหรือทุบนะครับทำให้ขโมยต้องวิ่งหนีแน่นอนเลยนะครับ ช่องไขกุญแจด้านข้างนะครับ ช่วยเพิ่มความสะดวกและใช้งานง่ายครับ ตัวล็อกแข็งแรงนะครับ ผลิตจากเหล็กซุปแข็งนะครับ ตัดยากและก็ทนทานต่อการทำลายทีเดียว เสียงไซเรนดังถึง หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล ครอบคลุมการใช้งานทั้งภายในและก็ภายนอกครับ มีกุญแจ สาม ดอกและถ่านสำรองในชุดพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ ขอแนะนำวิธีใช้งานนิดหนึ่งนะครับ เพียงล็อกกับบานประตู หรือ ล็อกกับมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานหรือว่าประตูรั้วของคุณเท่านั้น ก็สามารถมั่นใจได้ว่าทรัพย์สินจะปลอดภัยจากการโจรกรรมนะครับ เรามีข้อแนะข้อแนะนำที่ควรระวังนะครับ ก็คือห้ามดัดแปลงสินค้าของเรานะครับ เก็บให้ห่างจากความร้อนและก็มือเด็กนะครับ กุญแจไซเรน AL หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยิ่งงัดยิ่งร้อง ช่วยให้ทรัพย์สินของคุณปลอดภัย มั่นใจทุกการใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมและกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว